สวัสดีครับผม TOEY FAST ริมคลอง เรสซิ่ง วันนี้จะมารีวิว เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส หัวแหลมนะครับ สีน้ำเงินดำ มาเริ่มกันชุดบนเลยครับ เป็นปั๊มเดิมครับ ปั๊มเดิมสีดำ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็จะเป็นเดิมอยู่นะครับ น็อตตัวนี้ทำสีนะครับ น็อต น็อตจานทำสี ชุดล้อหน้า เป็นหมากรุกทรง เอ ครับ ติดรถมา แล้วก็มาเปลี่ยนยางเอา เป็นไซส์ สองร้อยครับต่อมานะครับ ก็จะมาเป็นชุดเครื่อง ยังเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไร ยังเก่าอยู่ คันสตาร์ทก็ยังเดิมติดรถมาครับ คอท่อก็ยังติดรถมา ขาเบรกก็เดิมติดรถมา ขาตั้งคู่นะครับ ก็ยังติดรถเดิมมา ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กันร้อนก็เดิมติดรถครับ พักเท้าหลังตัวนี้ซื้อใหม่นะครับ สติกเกอร์ติดมาใหม่ครับ เป็นลายสีเขียว กันตกก็เดิมพ่นสีครับ มาต่อกันที่ชุดด้านหลังครับ ก็จะเป็นเดิมอยู่นะครับ ทำสี ทำหมดเลยนะครับ ทั้ง ทั้งดุม ดุมก็ทำ มือลิงก็ทำ ฝาครอบดุมก็ทำ โช้คตัวนี้เป็น โอ เค ดี นะครับ เป็นตัวมีแก๊ส แต่ตัดออกแล้ว ตัดแก๊สออก มันก็จะดูเป็นโหลนๆ โหลนๆอยู่นะครับ ยังดูเป็นโหลนๆอยู่ ล้อหลังก็หมากรุกเหมือนกันครับ ยางไซส์เดียวกัน ไซส์สองร้อย ไฟท้าย ยังเดิมครับ เดิมติดรถเลย เน้นใช้งานครับ ต่อมา เป็นบังโซ่ครับ บังโซ่เป็นคาร์บอน สวิงอาร์มหลังทำสีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งบ สองพัน ประมาณ สามพัน ครับ เบ็ดเสร็จ สามพัน ได้สภาพนี้เลย ตอนที่ได้รถมาก็ไม่ช้ำเท่าไหร่ครับ แห้งๆ ล้างก็สะอาดก็ใหม่แล้วเบาะเป็นเบาะเดิมเอาไปปาดออกนะครับหน้าไมค์ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เงียบกิ๊บ เครื่องแทบไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ชุดหัวนี่แทบชุดหัวบนนี่ แทบไม่ได้ยินเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ รถ ใช้งานตามบ้าน ฝุ่นมันเยอะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ช่องใหม่ครับ จะมีรถอีก หลายคันอยู่นะครับ จะมารีวิวให้ดู อันนี้เป็นชื่อสังกัดนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ